นี่คือโรคประหลาดที่ทำให้คนทั้งเมืองเต้นจนร่างกายพัง และมันเกิดขึ้นจริงในปี 1518 ที่เมืองสตราสบูร์ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ดีๆ ก็ลุกขึ้นเต้นกลางถนน เต้นทั้งวันทั้งคืน ไม่ยอมหยุด แม้ตอนหมดแรง แต่สิ่งที่หลอนกว่านั้นคือ คนในเมืองกว่า 400 คนค่อยๆ ลุกมาเต้นตาม เหมือนโดนบางอย่างสะกดเอาไว้ พวกเขาเต้นต่อเนื่อง จนร่างกายเริ่มทรุด บางคนถึงกับล้มลง เพราะทนไม่ไหว เมืองทั้งเมืองแตกตื่นบางคนเชื่อว่า นี่คือคำสาปจากนรก หรือการลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือ จนถึงวันนี้ยังไม่มีใครอธิบายได้ชัดเจนว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง นี่คือโรคเต้นรำแห่งสตราสบูร์เหตุการณ์จริงที่ยังเป็นปริศนามานานกว่า 500 ปี แล้วอะไรคือสาเหตุที่แท้จริง นักประวัติศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์ พยายามไขปริศนานี้มานานหลายศตวรรษ หนึ่งในทฤษฎีที่คนเชื่อมากที่สุดคือ การแพร่ระบาดของสารพิษจากเชื้อราเออร์กอตเตอร์เกต เชื้อรานี้เจริญเติบโตบนข้าวไรและผลิตสารหลอนประสาทคล้าย LSD ถ้าชาวเมืองกินขนมปังที่ปนเปื้อนเชื้อราเออร์กอต พวกเขาอาจเกิดอาการหลอน ประสาทหลอน และเคลื่อนไหวร่างกายแบบควบคุมไม่ได้ แต่ทฤษฎีนี้ก็ยังมีช่องโหว่ เพราะพิษเออร์กอตมักทำให้คนชักกระตุก หรือเนื้อตายไม่ใช่เต้นต่อเนื่องหลายวัน แถมพิษนี้ก็มักจะแพร่เป็นจุดๆ ไม่ได้ทำให้คนหลายร้อยคน พร้อมใจกันแสดงอาการเหมือนกัน ในเวลาไล่เลี่ยกันแบบนี้ และนั่นแหละคือเหตุผลที่ปริศนานี้ยังคงหลอนคนทั้งโลกมาจนถึงทุกวันนี้